สบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าเด้อ เบิดสุผู้สุคน สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
สิเตรียมตัวไปส่งลูกสาวไปโฮงเฮียนเด้อกาน้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องนัท ไปบัดนี้ อ้าว สตาร์ทรถนะแม่ ป้า งัวมาหลายๆ พู้น มาแต่เช้าเลย บ่าวแพนหดผักให้แล้วล่ะ เบิ่งซุม ฝูงงัวพี่น้อง
ไปโรงเรียนนำน้องลุงเด้อจ้าพี่น้อง
เอาดังเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งอันเขาอันขนถ่านไปขายพี่น้อง เต็มรถเลย ถ่านงามๆ เลย
เจ้าหมากบ่อมนะโอ้ย เออ ขอ
โรงเรียน
มันขึ้นอีหยังอยู่
ลืมเงินบ่
ลืมเงิน
หลังจากมาแต่ส่งลูกไปโฮงเฮียนก็มาขอเอาดินพ่อเฒ่า คือบ่เอาสวนเอาทางนอกพี้เฮ้ย เอาไปใส่อันกระถางดอกไม้เด้อพี่น้อง สิปลูกดอกไม้ ให้กาน้าปลูกดอกไม้ก่อน ฮะ บ่ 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 บ่ฟ้าวซะก่อน เฮ็ดอย่างอื่นก่อน
บ่ สมมุติว่า
เออ บัดแล้วก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ย แล้วเขาสิเอาไปได้แบบ
ไผสิเอาไป ฮะ ลาวสิเอาไปเฮ็ดบ่ ให้ลาวเอาไปเฮ็ดก่อนก็ได้ พ่อเพิ่นอยากได้เอาไปเฮ็ด เพิ่นอยากได้แบบไปเฮ็ด ให้ลาวเอาไปก่อนก็ได้นะ เวียกเจ้ายังมีหลายอยู่เลย หยุดซะก่อนมันสามอันแล้ว อันนี้สิเอาไปใส่อันกระถางดอกไม้ ปลูก อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนพี่น้อง นี่แต่เดี๋ยวก่อนมายังกัน <laughs> เดี๋ยวซะก่อน อันนี้ก็ปลูกแล้วคือเหลืองๆนะเดี๋ยวบ่
เอามันผ่ายังไงที่ผ่า โอ้ขยันไปเศร้าเลย
บ่าวแพน
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้า
หาเวียกให้เพิ่นเฮ็ดตอนเช้าซะก่อนพี่น้องจ๋า แล้ว เป็นมือกล้องแล้วแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้อุ่นก็ได้ ปลูกเฮ็ดอันปลูกต้นไม้ถ่าซ้ำซาน้องๆมา
อันนี้นะสาร
สิปลูกคือกันแต่ว่าสิปลูกอันต้นไม้อันนั้น ต้นใหญ่ๆหันใส่ ยังบ่ได้อันปรุงดิน
มะม่วงไม่ได้คือได้มะม่วงเลย
บ่
พี่น้องลุงเพิ่นกำลังไปสวนเอาดิน เอามาถมเต้าดอกไม้ เพิ่นเฮ็ดเองทำเองพี่น้อง เห็นงานท่า บ่าวโตดกับบ่าวลุย บ่าวพาพาลุย บ่าวโตดกับบ่าวลุย แล้วก็ ภาคสองนี่เด้อพี่น้องเด้อ21 22นี่แหละ บ่าวแฟนพาเพลินนี่เด้อพี่น้อง บ่าวแฟนสาวนุกเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่ พี่น้องขอคนละ1แชร์1ไลค์1คอมเมนต์ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันสุกพี่น้อง เซนูก็บ่ค่อยหนาวบ่ได้ พี่น้อง ช่วงนี้ธรรมดา แต่ว่าอยู่ ถ้าแค่กันหนาว ความรักเป็นสีชมพูพี่น้องโอ้โห อะไรกับสีชมพูไปหมดเลยเพิ่นว่า
ประมาณสีชมพู
ความรักเป็นสีชมพู เต้าดอกไม้กับสีชมพูนะส่งกับสีชมพูอีก ตั้งแต่เมื่อบ้านก็หาก็มาเด้อพี่น้องตั้งแต่เมื่อแต่ช่วงนั้นพุ่นแหละหาก็มา ลงมาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องหาเวียกเฮ็ดงานทำ
ช่วงปีใหม่เนาะ มื้อวันที่ครับ
10 ปลาย10 18 19แล้วบ่มื้อนี้
เมื่อ10กว่ามื้อเนาะ
เออบ่แม่น โอ้ เออ20 ปลายบ่มื้อนี้ เมื่อประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละแม่นบ่3 อาทิตย์แล้ว เมื่อแล้วก็วันที่14สิลงมาใหม่พี่น้องวันที่13ก็ได้เมื่อ พอลงไปร้องเพลงที่สวรรค์
เวลาผ่านไปไวเนาะ
แป๊บเดียวนึงคือว่า
เดียวเดียว
เพิ่นกำลัง เอาใส่อีกถังหนึ่งพี่น้องถังน้อย ถังเล็ก ไปพี่น้อง อีก ไปอีกรอบหนึ่ง พอเลยพี่น้องมาเนี่ย ไปแล้ว เที่ยวสุดท้าย ทำงานในเช้าคือการออกกำลังกายแต่เช้า พี่น้อง เพื่อสุขภาพ ป้องกันโควิด ป้องกันโควิด20ของปี2022
เหี้ยยังนอนอยู่ โอ้ยคนละว่าเจี้ยที่สั่ง
มาเบิ่งกันพี่น้องไปรุ่นกันพี่น้อง ไผวะ
เจี้ยเบาภาพแต้มมัน
กับไผนะ
เท่ากันนะโอ้
โอ้
คนละว่าเจี้ยที่สั่งเฮ้ยพดอยู่หัน
สีมือเพิ่น พี่น้องมาดูพี่น้อง ป้ากับลุงพี่น้องโอ้
คือได้
คือ
แว่นตานี่ก็มีได้นี่ดิ
คือ สร้างเฮ็ดได้เพิ่นได้
ภาพหน้าปกเข้ามาดิ
ตอนนี้เพิ่นกำลังมา
เจี้ยยังขอที่นี่
ตอนนี้เพิ่นยังพามาเด้อพี่น้องเพิ่นกำลัง ว่าสวยพุ่นละ เพิ่นจะมาช่วย ลุงเพิ่นทำหลังคาบ้าน
สวยอ้าย
คันว่าบ่แผ่นห้องกับลุงคันว่าน้องห้องกับอ้ายพี่น้อง โอ้ช่วยกันดีแท้พี่น้องป้ากับลุงนี่ นี่แหละคนสิร่ำสิรวยนี่พี่น้อง คืออะไรพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาต้นไม้ปลูกเลย
เอาต้นอันนั้น เด้ต้นอันใบลายๆหั่น
โอ้ยมันเป็นแนวปลูกต้นนะ
อันนี้มาปลูก เอามาใส่รถ
ต้นนี้บ่ ต้นนี้นะ
เพิ่นเลือก
เออนั่นแหละเราบอกค่ะมาใส่กระถางแล้วต้นมันสิใหญ่ขึ้นแล้วว่านั่น
ต้นไม้ เพิ่นสิเซ็กต้นไม้พี่น้องไปปลูกใส่ถังที่เพิ่น ก่อไว้เด้อพี่น้องเพิ่นสิเลือกเอาต้นใด มีแต่ต้นไม้งามเลยฮะ
อันนั้นแล้ว ทุบออกจากอันนั้นเลย แต่ว่าต้นอันนั้นก็เก็บไว้ได้มาปลูกอัน แซมใส่คือเก่า
ดอกเจวิเนียมเด้อพี่น้อง
โอ้ดอก
ดอกเจวิเนียม อันนี้บ่ฮู้ว่าต้นหยังพี่น้องพี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลย แต่ว่าต้นนี้ดอกเจวิเนียม
ได้น้อยโอ้ยได้น้อย
บ่แฟนฮู้
ต้นนี้
ต้น
เต็มเพื่อน
อย่างว่าเคยเขา ห้องอยู่ได ต้นรัก ริมทางเขาเอา
แกะกันเป็นโอ้โตวันเข้าตา
คันพี่น้อง FC ผู้ใดฮู้ก็ เม้นมา บอกให้เด้อพี่น้อง
แต่บางท้องถิ่นเขาก็เอิ้นบ่คือกันนะ
ต้นอันนี้แล้วเราบอกว่าหากระถางใส่ในเด้อแล้วมันสิใหญ่ขึ้นแล้วเว้านานโพแล้วเว้า เข้าใจ กันหน้า
ต้นสามัคคีบ่คือว่า สามัคคีพากันเฮ็ด
หยิบได้ป่ะคะ
พี่น้องช่วยกันเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคักเลยพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่เพิ่น ก็จะเข้าเบ้าไว้แล้วพี่น้องวันนี้ แล้วก็ถมดิน บ่แพนเป็นมือกล้องให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
เขาเบ้า บอกกระสั่งว่าเอาเนาะ โอ้ย
เบาดอกไม้พี่น้อง
น้ำเอาน้ำมาหดดู
หาตั้งเป็นถี่เป็นทางก่อนยังโฮดบ่มันสินักมาก
บอกว่าตอนนี้แหละเวลาเอาน้องข้างนอกมา
เอามาแจนี่แหละพี่น้อง เพื่อสิสูงสิใหญ่ขึ้น ไว้แจนี่
ปลูกได้ต้น
ต้นใดมีลูก ต้นไม้มีลูก
บ่มีหน่อมันพี่น้องเป็นหน่อไม้เวลามันใหญ่พี่น้องมันจะมีลูกแตงออกมา
แว่นตาเพิ่น โอ้ยเหลื่อมแว่นตาดิ
แม่น
แม่นนั่นแหละ
จักคุณซื้อร้านไหนในตลาดนั่นเหรอ
ครับต้นนี้ครับ บ่มีคันว่าปลูกต้นเดียวกับต้นเดียวโผล่มาแล้ว
อย่างเงี้ย
พอเห็นเขาปลูกในเรือนนะทำต้นกล้วยพี่น้องใบมันนะ
พูดเละก่อนพี่น้อง พูดเละก่อน
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมกาน้า ตาอ้นเด้อ บ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยพี่น้องบ่แพนพาเพลินบ่แพนสาวนุชจ้าบ๊ายบาย